สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนมาพบกับครูฟ้าอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเรียนรู้หน่วยปทุมธานีที่รักและสาระที่เด็กๆควรรู้มีด้วยกันห้าเรื่องเหมือนเดิม หนึ่ง ประวัติของจังหวัดปทุมธานี สอง แผนที่ของจังหวัดปทุมธานี สาม สัญลักษณ์ประจำจังหวัดปทุมธานี สี่ คำขวัญประจำจังหวัดปทุมธานี และห้านะคะ สถานที่สำคัญในจังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องคำขวัญประจำจังหวัดปทุมธานีค่ะ คำขวัญประจำจังหวัดปทุมธานี ถิ่นบัวหลวง เมืองรวงข้าว เชื้อชาวมอญ นครธรรมะ พระตำหนักรวมใจ สดใสเจ้าพระยา ก้าวหน้าอุตสาหกรรม ต่อไปให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ คำขวัญประจำจังหวัดปทุมธานี ถิ่นบัวหลวง เมืองรวงข้าว เชื้อชาวมอญ นครธรรมะ พระตำหนักรวมใจ สดใสเจ้าพระยา ก้าวหน้าอุตสาหกรรม เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าคำขวัญประจำจังหวัดปทุมธานีหมายความว่าอย่างไรบ้าง ถิ่นบัวหลวง เนื่องจากปทุมธานีนะคะ ในสมัยก่อนมีดอกบัวที่อยู่ทั่วไป จึงเป็นที่มาของชื่อเมืองแห่งดอกบัว และบัวหลวงนะคะ ยังเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ประจำจังหวัดปทุมธานีอีกด้วยค่ะ เมืองรวงข้าว รังสิตนะคะ เป็นพื้นที่หนึ่งในจังหวัดปทุมธานี และทุ่งรังสิตนะคะ ถูกปรับเปลี่ยนเป็นแหล่งผลิตข้าว เลยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองรวงข้าวนั่นเองค่ะ เชื้อชาวมอญ ด้วยเหตุนะคะที่ต้องเผชิญภัยกับสงครามจากพม่า ชาวมอญจึงได้อพยพหนีมาพึ่งพระบรมโพธิสัมภารก่อนจะไปตั้งถิ่นฐานตามหัวเมืองต่างๆ รวมถึงบริเวณอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีทำให้มีชาวมอญนะคะ มีมาอยู่จนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ นครธรรมะ ปทุมธานีนะคะได้ชื่อเป็นนครธรรมะเนื่องจากมีวัดวาอารามอยู่มากมาย และอาจเป็นเพราะความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาของชาวปทุมค่ะ พระตำหนักรวมใจ ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี เป็นที่ตั้งพระตำหนักของพระบรมวงศานุวงศ์ถึงสี่พระองค์ด้วยกัน ได้แก่ พระตำหนักบ้านสวนปทุม พระตำหนักจักรีบงกช พระตำหนักพลอยปทุม และอีกหนึ่งพระตำหนักนะคะกำลังอยู่ระหว่างก่อสร้างค่ะ สดใสเจ้าพระยา ปทุมธานีนะคะเป็นหนึ่งในหลายจังหวัดที่มีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านเป็นระยะทางยาว ซึ่งเอื้อประโยชน์ต่อการอุปโภคบริโภคของคนในพื้นที่ค่ะ ก้าวหน้าอุตสาหกรรม จังหวัดปทุมธานีตั้งอยู่ในทำเลที่เป็นเขตติดต่อกับกรุงเทพ สามารถขนส่งสินค้าเข้าสู่ศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ในเวลาไม่นาน อุตสาหกรรมของจังหวัดนะคะ จึงเติบโตอย่างรวดเร็ว
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีความรู้มาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ ไว้เราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ